มึงเห็นหน้ากูไหมล่ะ ว่ามันปังแค่ไหน
ใช่แต่กูชอบอันนี้มากเลยมึง
อ๋อ มึงก็ใช้เหมือนกัน
ใช่เอา
คันหู
ก็
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีไม่ทำอะไรกันอยู่
หน้านี่เหมือนไม่ได้บำรุงมาเลยนะเพื่อนรัก
โอ้ย
เออ หน้าเธอและของเธอเนี่ย
ทำอะไรกันอะ
เครื่องนี้คือ Nu Skin Boost ส่วนขวดนี้คือ Nu Skin agelocboost Activating Treatment ต้องใช้คู่กันกัน
เฮ้ย
เห็นไหมว่าฉันทำอะไรอยู่
แบบนี้
นวดหน้า
มันดีมากจริงๆ มันปังมาก
มึงลองจับหน้าไอ้ดี
บอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นการบูสต์ผิวแค่วันละสองนาทีเท่านั้น แต่ว่า
แต่ปังมากปังเหมือนสามชั่วโมงเลย
นอกจากปังมากแล้วยังดังมากด้วยเมื่อกี้ เต็มหูเลย
เดี๋ยวไม่เชื่อไง
จริง กูเคยได้ยินชื่อแต่ว่ายังไม่เคยใช้อ่ะพูดตรง
ใช่เพราะว่าเครื่องเนี้ยเป็น beauty gadget ที่คนพูดถึงทั่วประเทศเลยเป็น beauty gadget ที่ได้รางวัลเยอะมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกสี่ปีซ้อนจากการสำรวจของยูโร
ๆภาษาคลิปเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ Euromonitor Event อ๋อโอเค
ยังไม่พอแค่นั้น
มีอะไรอีกวะ
เขายังได้รางวัลจาก Elle Thailand แล้วก็ Marie Claire France อีกด้วย
เออขอลองหน่อยได้ไหม
เออ นี่ฉันจะทำให้แก
อุ้ย
เขาก็จะเป็นมีกระแสไฟฟ้าเบาๆ
จะอธิบายว่าเทคโนโลยีของไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยมันคือกระแสไฟฟ้าสลับระดับอ่อน
เออ
ซึ่งการที่เขาใช้เทคโนโลยีเนี้ยมันจะทำให้ไอตัวทรีทเมนต์อันเนี้ยมันซึมเข้าไปในผิวมึงได้แบบกระจายทั่วหน้าแล้วเข้าไปบำรุงอย่างลึกล้ำซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยมึงเขาเรียกว่า variable pulse
Microcurrent
yes
เป็นกระแสไฟฟ้าแบบเบาๆ ทำให้ผิวเราเนี่ยเต่งกระชับอิ่มฟูฉ่ำ glow ว้าว ซึ่งพอมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยมึงไม่ต้องกลัวเลย เพราะเขาได้ผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง แล้วก็ได้อย.ด้วยค่ะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน
แน่นอน
เฮ้ยสบายมากเลยอะ
อ่าข้างนี้เสร็จแล้วมาอีกข้างหนึ่งทีนี้มึงใช้มือเกี่ยข้างโน้นเดี๋ยวกูจะทำอีกข้างหนึ่งให้มึงพอกูใช้เครื่องนี้มึงก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ไอเนี่ยมันซึมเข้าผิวมึงใช่ไหมเสร็จแล้วมึงก็ทาครีมทากันแดดแต่งหน้าได้เลยหน้ามึงก็จะติด makeup มึงจะปังกว่าเดิม
ถูกต้อง
โอ้ยแบบนี้ก็คือพอทำอย่างนี้เสร็จก็สามารถไปทำงานได้เลย
ถูกต้องค่ะ
ใช่สิ
แต่งหน้าได้เลย
ถูกต้องสิ
ใช่ มึงเขาเรียกว่าผิวมึงจะฉ่ำน้ำกว่าที่เคยเวลามึงไปเจอผู้ชายไปเจอพี่นิกกี้มึงก็ต้องใช้เครื่องนี้นะ
เอานูสกินมา
โอ้ยมึง
ฮะ
แต่ว่าวันนี้มึงไม่ได้ไปเจอพี่นิกกี้นะมึงไปเจอพี่จ๋าจ้ะ
กูยังไม่มี
ก็ไม่เป็นไรเราก็เต้นเป็นตุ่มๆได้
เออความสวยไปสู้เขาหน่อย
ซื้อที่ไหนล่ะ
เออจริงซื้อที่ไหนอะ
ซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Nu Skin นะคะ หรือว่าถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็ ดับเบิลยู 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 ดอท นูสกิน ดอท คอม ค่ะ หรือว่า Facebook นะคะ Nu Skin Thailand อันนี้ทำทรีทเมนต์ง่ายๆที่บ้านได้เลย
อืมพอไปเจอพี่จ๋ายังหล่ะพวกมึงอะแต่งหน้ากันยังเนี่ย
พร้อมแล้ว